กินเลย
เออ
เออ กินข้าวนำกันกับพี่น้องเขาเด้อ
อืม
แม่ยายพ่อมาหันกินอีกคือเก้าติ
เอา
มึงมานี่เลย
เออเออกิน คุยไปลาบป่าจางหรือเข้มไหม
พอดี
อืม
แซ่บเม็ดก็ได้
คือ
แค่นี้ก็ได้
<laughs> อิ้ว ลาบปลาอีแม่กินสามคาบก็บ่เบิดเด้เนี่ย
บ่
เอากระเด้งอันนี้คือเจ้า เอาพริกแดงมาให้แน่แล้วตีสิหัก
อ๋อ
หักกับลาบปลา
เอาพริกน้อยหรือพริกแดง
เอาพริกน้อยก็ได้พริกแดงก็ได้
นี่
แซ่บสิ
แซ่บ
อืม ลาบปลาทั้งแซ่บ แซ่บจ้ะพี่น้อง
ลวกบักหม้ออ่อน
ลาบปลาดุก อันนี้มันแกงเห็ดกระด้างอ่อน
อืม
อืม
เออ
อย่างเดียวเดี๋ยวมาไล่
เสียงไผเป็นหยังแม่
<laughs> ไล่จะว่าจะควายอยู่เนี่ย
อีแม่ว่ากินข้าวบ่ได้มึงก็ไล่แต่งัวแต่ควายโอ้ข้าวสิแห้งอื้อ
นิดที่ละพัดลม
บัดนี้สิหักพริกอันนี้ใส่กับลาบปลาเด้อบัดนี้บ่หักหัวมันดอกเอาเม็ดหนึ่งเลยแม่เนี่ย
อันนั้นล่ะว่าออกฮ้อนท้องเด้อเนี่ย มันก็ได้
มักย่องเสินขึ้นแล้วว่าก่อน
อืม
อืม
ยังฮ้อนๆอยู่นี่
อืมเขาคงจะปรุงเดี๋ยวนี้
อืม
และตีบางหันมึงเฮ็ดแกงมึงก็บ่เอิ้นกูเนาะ
เอาเอาเฮ็ดไปแล้วเด้เทื่อนึงอ่ะ
โอ้ยเฮ็ดสิบเที่ยก็เฮ็ดให้เบิ่งหาผู้เพิ่นบ่ทันเบิ่ง
เฮ็ด เฮ็ดให้เพิ่นเห็นแล้วเทื่อนึงย่านเพิ่นว่าว่าจะแม่นเฮ็ดดู
แกงเห็ดกระด้างอ่อนค่ะเออก็มักกันได้ก็เฮ็ดแต่อันนั้นดูๆนั่นล่ะ
มักแกงเห็ดกระด้างว่าติ
อืม มื้ออื่นพ้ออีกซื้ออีกแล้วเนี่ย
เออ พ่อสองถุงก็ฟ้าวบัวบับไปแล้วแล้ว นี่ตอนนี้ติซ่อนเฮ็ดขอนก็มีนะซั่นบ่เฮ็ดขอนบ่กิน
เมื่อเบอร์โทรเขาไว้เด้อ โอ้ยแล้วเอามางำกันเนาะแม่
อืม
เอ้าอันนี้ยาดี
พอเราเงือดหลายเอามางำกัน
แม่น
แซ่บค่ะ อืม
ว่าสิให้พวกแกแจงมื้อเว้นเรามันมีแต่แนวเดียวเนาะอาหารมีอันเดียวมันก็
เออ
หาผู้อื่นอยากแนวอื่นเนาะ
เขาแกงแล้วก็แล้วเนื้อแซ่บ
อืม
อืม
โอ้ยกูสั่งใหญ่
แซ่บตั้งพ่อตั้งแม่มันแต่กินข้าวก็ได้
เนาะ
เฮ้ย
คาบใดก็ว่าแต่สิบ่แซ่บก็แซ่บซุคาบ
อืม เก้าสิบเอ็ดแล้วก็มาแข่งกันอยู่นี่ล่ะ
แต่กับได้ร้อยหกสิบหกสิบ
อืมอืมไปคุยอีกกันเถอะ
ใส่ดูซิมดูโอ้อันนี้ดอกนะ
บ่ว่าแต่ซิมแล้วแซ่บ
อืม
มันอ่อนดีมันตัว
โอ้ยขอขออนุญาตขอลืมคิดพ้อขอละเฮ็ดข้าวคำใหญ่ให้
เริ่มมากินหัวกล้องเต็มเจ้าก็กินน้ำกันอยู่แต่ใดแล้ว
เบิ่งให้นะ
อืมแซ่บอีหลีว่ะแกงเห็ดกระดัง
อืม อืม
ผู้ใดว่าบ่แซ่บก็ผู้นั้นไปโรงบาลโลด
ไผว่าบ่แซ่บผู้นั้นไปโรงบาลโลดว่าติ
อืม
อีกจักหน่อยอืมทั้งกินทั้งลายคุ้ยอีแม่ว่าค่ะ
อืม
ขมกหยังหมกพริกเด้อเนี่ยหมกพริกหมกพริกหมกพริกอืม
บ่จักบ่ฟังแล้วแต่เด้อเฒ่าโลด
เดี๋ยวจะบ่มีสมผักหาสมผักบ่มี
อือฮึ
ก็นี่เด้
อืม
ก็ดีคือกันแต่ว่าอ่อนแข้ว
ต้วยบึบดูดนิ้วโป้ปั๊บ
ระวังสมัครนะอร่อยอยู่
ลาบปลาก็พอลาบปลาเด้อ
อืมกินได้หลาย
คุยแม่มันเถอะ
อืม
แกงเฮ็ดกระดังเบิดไปในหม้อน่ะ
ยังน้อยหนึ่ง
เออพอดีแม่ยายพรบ่แม่นกูย้านกูคุยเบิดก่อนเลา
<laughs> เออคุยเลยอันนี้คุยเลยไปเฉพาะน้อยหนึ่ง
อืมอีโหนกก็มักคือกันเด้อแกงเห็ด
อืมอ่ะใส่หอมหนึ่ง
อืม
ใส่ต้นหอมบัดกิน
จริงอ่ะบ่ต้องใส่หอมดอกแกงเห็ด
บ่มันบ่มีไฟตู้สิกามไปเล่ม
อืมผักอีตู่บ่อึดบ่อยาก
อืม คือเรียกก็คือเป็นอุ่มอยู่
อืมได้มั้งวัน
อำเป็นอุ้มจะลงไปเบิ่งจักเที่ยบ่ฝนบ่ตกก็ยังตะกังตัวแม่
นักวิชาการ
อือสิมานั่งวิเคราะห์อีหยัง
นักวิเคราะห์ <laughs> ฮู้เบิดอันใดอยู่หม้องใดบ่ได้ไปเบิ่งแต่ว่าฮู้เบิด
แต่จีนก็เป็นอุ้มแหละต้นมันตะฝนดี
อือฮึเอ้าข่าวคำใหญ่อีกละลืมอืม
โอ๊ย แนวคนเคยแล้วมันจะว่าไปลืม
อืม
<laughs> คำนั้นกับคำนี้
อืมคำน้อยแกงเห็ดกระด้างค่ะร่องอ่อน
ก็จะแม่น
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ก็จะแม่นเขาปลูกเนาะ มันก็ด่าง
ถูกแล้ว
อืม มันจั่งได้มาหาเรา
แซ่บ